พี่น้องมาไหว้หลวงพ่อพระใสค่ะ อยู่ที่วัดโพชัยค่ะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ พาพี่น้องเข้าไปไหว้หลวงพ่อน้ำกันค่ะ หลวงพ่อพระใสก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปเนาะค่ะที่ศักดิ์สิทธิ์ของ ชาวหนองคายเนาะค่ะ ตามประวัติเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสร้างในสมัยพระราชธิดาเนาะค่ะของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะคะ เพิ่น หลวงพ่อพระใสนี่เพิ่นเป็น พระพุทธรูป ปางมารวิชัยค่ะ สร้างเป็นศิลปะแบบล้านช้างค่ะ ที่พาพี่น้องเขาไปเบิ่งข้างในค่ะ เพิ่นประดิษฐานอยู่ข้างในแม่นค่ะ
นี่เป็นพระธาตุเนาะ
อันนี้พระธาตุอะไรเนาะไหว้ดิ
การรับประกันพระธาตุ
เอาไหว้พระธาตุก่อน
เป็นพระธาตุเพิ่น
พระธาตุจำลองเนาะ
พระธาตุจำลองเพิ่น
พระจำลองสร้างขึ้น
ท่านสร้างใหม่สร้างครอบองค์ คือบูรณะใหม่นะครับทาสีใหม่ครับ เมื่อก่อนจะเป็นสีนี้
ไปไหว้ พระธาตุเอามาไหว้ข้างหน้าค่ะ
อยู่หนาว พระอุโบสถใน วัดโพชัยนะครับ
แม่นค่ะ
เมืองหนองคายนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาบูชาดอกไม้ไป
มีแลกแบงค์ 20ไหมคะ
กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะอยู่วัดโพชัยนะครับ ทางวัดเป็น จัดดอกไม้ธูปเทียนให้นักท่องเที่ยวพุทธศาสนิกชนมา บูชาไปถวาย
ค่ะ คุณค่ะ
พระธรรมพระสงฆ์ครับ อันนี้เป็นตู้บริจาคครับ
ค่ะทำบุญค่ะ ไปมันไปไหว้ปู่ก่อนที่ขึ้นข้างบนค่ะ
จุดธูปตรงนี้ไหมเนี่ยยังไง
ข้างบนค่ะขึ้นมาจุดธูปเทียนก่อนค่ะ
นี่ครับ จุดธูปที่เป็น มากราบไหว้ หลวงพ่อพระไสยนะครับ นี่เป็น พระเสียงไทยนะครับ นะครับท่องเที่ยวพุทธศาสนิกชนมา กราบไหว้บูชาหลวงพ่อพระไสย ต่อเนื่องครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยวจะหลาย ท่านใดมีโอกาสก็แวะ เดินมากราบไหว้บูชาเพิ่นเด้อครับ อยู่จังในตัวเมืองหนองคายวัดโพชัย เป็นอารามหลวงครับ ครับอยู่โดยรอบของวัดโพธิ์ชัยครับ แล้ววันนี้ท้องฟ้าโปร่งครับช่วงเช้า มีฝนเล็กน้อยครับผม นี่เป็นพระอุโบสถที่ประดิษฐาน หลวงพ่อพระไสยครับ อยู่ภายในพระอุโบสถนะ ครับ เป็นศิลปะแบบล้านช้างนะครับ พระธิดาของพระชัยเชษฐาธิราชนะกษัตริย์แห่งล้านช้างเป็นสร้างนะ เพื่อเป็นผู้ประจำพระองค์คือมีพระสุขพระใสพระเสริมนะครับ ตามประวัติ ครับผม ตอนนี้ Tipp Thailand เป็นกำลัง กราบไหว้บูชา หลวงพ่อพระไสยอยู่ ข้างล่างครับเพิ่นเปิดให้ประชาชนมากราบไหว้บูชานะครับ ได้พาพี่น้องมาเบิ่ง ฟังด้านหน้า
ไปพาพี่น้องขึ้นไปข้างเทิงค่ะไป
พูดถึงแห้งครับ นักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆครับบ่ขาดสายโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ถอดรองเท้าก่อน
วางรองเท้าครับ
ขึ้นข้างบนเลยค่ะ
สวยงามครับพระธาตุนี่นาพระอุโบสถนะครับ
อากาศเริ่มดีแล้วนะคะแดดออกนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วค่ะ หลายแล้วค่ะ
พาพี่น้องกันไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระไสยครับผม
แม่นค่ะ มันเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคายเนาะค่ะ
ครับและจังหวัดใกล้เคียงเนาะ
แม่นค่ะ
ครับที่เลื่อมใสศรัทธาครับ มีข้อห้ามครับ ห้ามนำพวงมาลัยหรือเครื่องสักการะใดขึ้นมาสักการะ หลวงพ่อ ในบริเวณนี้ครับ ภายในพระอุโบสถหลวงพ่อพระไสยพระอารามหลวงนะครับ เป็นภาพ จิตรกรรมฝาผนังครับ ประชาชนครับข้างครับว่า เป็นมากราบไหว้หลวงพ่อพระไสย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับศิลปะล้านช้างนะครับ สร้างโดย พระธิดา ของพระชัยเชษฐาธิราชนะครับกษัตริย์ล้านช้างนะครับ ศิลปะงดงามนะครับ มีตู้บริจาคเดี๋ยวนักท่องเที่ยวบริจาคทำบุญนะครับ เรียกพามาดูครับ มันเป็นตู้
ระฆังสว่าง สุขสว่างไสว
บริจาคซื้อที่ดินนะครับ
เป็นสดใสคือซื่อเป็นค่ะโอ้หลวงพ่อ
นักท่องเที่ยวเยอะครับช่วงนี้ ขออนุญาตนะครับผม เป็นหนังสือ การ ซื้อที่ดินร่วมทำบุญซื้อที่ดินนะครับเนาะครับผมครับผม นี่พาดูรายละเอียดถ้าพี่น้องสนใจจะมาการนมัสการหลวงพ่อพระไสยก็คือ ตอนนี้เพิ่นก็ รับไป ในการใน ถวายปัจจัยในการซื้อที่ดินนะครับก็จะออกเอกสารตัวนี้ให้นะครับผมเนาะ เอกสารตัวนี้สามารถไป ลดภาษีได้ ตัวนี้ครับ
ไปเราไปทำบุญตรงนี้ก็ได้
บนเป็นรูปจิตรกรรมฝาผนังครับสวยงาม
อ๋อทำบุญระฆัง ทำบุญระฆังเงินระฆังทอง
มีระฆังเงินระฆังทอง ให้ชื่อเสียงโด่งดังกลางวานให้ครอบครัวเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป
ครับ ครับ
นะ มีลูกมีหลานก็ให้เป็นเจ้าคนนายคนเป็นมหาเศรษฐีโคตรมหาเศรษฐีนึกสิ่งใดขึ้นมาเจริญเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญ
สาธุสาธุสาธุครับ
ไม่มีโลงฮะถ้าเราทำในพระอุโบสถนี้ผมบอกให้พ่อแม่พี่น้องได้เลยว่า
นี่คือเป็นภาพ
แม่พี่น้องไม่ต้องฟัง
หนุมานนะครับสวยงามนะครับ
ลองวาดภาพดู
แล้วเรื่อง พระศุกร์พระเสริมพระไสยถูกซ่อนอยู่ในภูเขาไฟ
พี่น้องเบิ่ง
เป็นเรื่องประวัตินะประวัติการนั้นเพิ่นอัญเชิญในพระศุกร์พระไสยพระเสริมมา ครับ เดี๋ยว Tipp Thailand จะบอกกล่าวให้ได้อีกนะดู ครับ
จะไปทำบุญไอ้ระฆังเงินระฆังทอง
เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ครับเป็นการทำบุญเนาะจะเขียนชื่อเขียนยังไปครับ
อ๋อไว้เขียนชื่อ เขียนชื่อไว้ค่ะ
เขียนชื่อทำบุญไปครับ
เขียนชื่อไว้เดี๋ยวไปเขียนชื่อก่อนค่ะ
ที่ฐานจิตครับ เขียนชื่อเขียนที่อยู่ไว้นะครับ จะดี ครับ ต้นดอกไม้ทองนะครับ นำธนบัตรนะครับนำธนบัตรมา ยึดกับ ต้นดอกไม้เงินนะครับดอกไม้ทองนะอันนี้เป็นต้นดอกไม้ทองครับ เพื่อทำบุญนะครับ ทำนุบำรุงศาสนานะครับจะได้รุ่งเรื่องสืบต่อไปนะ เป็นว่าอะไรเป็นชื่อว่า
เขียนชื่อค่ะเขียนชื่อเราชื่อทุกคนลงไปค่ะ
ครับครับครับ ที่ใจเลื่อมใสกับมาไหว้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ Tipp Thailand ก็เคยมา กราบไหว้บูชาคนบ่อยครับ เดินทางผ่านหนองคายไป ยังพื้นที่อื่นนะจังไปบึงกาฬครับหรือไปต่างอำเภอเนี่ย มีโอกาสจะมาแวะไหว้คนตลอด เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพุทธประวัติเรื่อง พระนันเชิญใน พระศุกร์พระไสยพระเสริมครับ ลงมาครับประดิษฐานในฝั่ง ขวานะครับ เรื่องพุทธประวัติครับ รายละเอียดเยอะครับผมแต่ผมขอกล่าวในที่นี้ครับ ครับเดี๋ยวจะพา ทุกคนมาเบิ่ง วัตถุมงคลหลวงพ่อพระไสย ครับจะมีหลายรุ่นนะครับ แต่ถ้าพี่น้องจะสนใจนะครับมีโอกาสเรามา บูชาไปเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ มีหลายราคา ฐานพระไสยกิ่งใหญ่ฐานพญานาคก็มีครับ กิ่งกลางก็มีหลายครับหลายรุ่น
ครับด้านล่างเลยนะตรงหลังคาแดงๆซ้ายมือ
Tipp Thailand ก็มาบูชาแล้วเพิ่นหลายเทื่อครับ ทั้งพระบูชาแล้วก็เหรียญ ก็มีทั้งเนื้อผงแล้วก็มีหลายเนื้อ
ที่ดินนี้ เราซื้อที่ดินเพราะอะไร มาใช้หนี้ที่ดินวัดคืนหรือทำบุญซื้อที่ดินให้เสริม ที่
ผ้ายันก็มี
ให้เราไม่ขาดแคลนที่อยู่
หลวงพ่อใส่เนื้อผงติดทอง100 บาทก็มีครับราคาย่อมเยามีหลายราคานะครับ ร่วมกันทำบุญครับผม
เพราะที่ดินนี้วัดไหนก็ดีที่ไหน
หลวงพ่อพระใสที่ยัน
ที่ไหนก็ได้ก็ไม่เป็นไร นะ
หลวงพ่อใสประดิษฐ์เอานำไปหน้ารถนะครับ ประดิษฐานหน้ารถเดี๋ยวจะพาไปด้านนะครับนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ นี่เป็นพระบูชานะหลวงพ่อพระใส15 นิ้ว 15 นิ้ว 20,000ครับ ตัวนี้9 นิ้ว 6,900นะครับ หลวงพ่อพระไสยเป็นปางม่านวิชัยนะครับศิลปะล้านช้างนะครับ อันนี้5 นิ้ว 2,500ครับผม อันนี้3 นิ้ว 1,500ครับ Tipp Thailand บูชานี่ไป2 องค์แล้วครับผม
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีจักรอบนึงนะภายในพระอุโบสถ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับผม
ค่ะที่พาพี่น้องไปเบิ่งตรงมันเพิ่นนั่นบูชาวัตถุมงคลเนาะค่ะเนาะข้างๆนี่ค่ะ มันสิมีวัตถุมงคลให้ พี่น้องได้มา
พุทธศาสนิกชนบูชานะครับครับ
ไปบูชาค่ะมีหลายค่ะ
ที่ ภาพเบิ่งเมื่อกี้อยู่ข้างบนก็เป็นตัวอย่างนะครับสนใจใจก็
แม่นค่ะข้างล่างนี่เพิ่นเอามาไว้ข้างล่างค่ะให้เราได้บูชา
สนใจ เหรียญแบบไหนก็มา เลือกบูชาได้ครับผมที่ตรงนี้ พระสงฆ์กำลังทำพิธี นะครับญาติโยม
ว่าตามอัตมภาพอิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ
พ่อพระไสยนะครับ
สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
อันนี้เครื่องสังฆทานนะพี่น้อง
สาธุโนพันเต
มาไหว้บูชา
ภิกขุสังโฆ
เบิ่งตัวใหญ่ก่อน
อิมานิ
พระนาคาธิบดี
สังฆทานานิ สะปริวารานิ
สวยงามงดงามครับผม
ค่ะ
ปฏิคันหาโต
เป็นชุ ดอุปถัมภ์เ
อัมหา
ชุด
บญจ
กัง
อุปถัมภ์เบญจนาคี
นาคี
ทีฆรัตตัง หิตายะ
พี่น้องมีโอกาสมา
งดงามครับ
แวะ
สุขา
ผม
เยี่ยมชมมาบูชาเด้อค่ะ
ยะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ฝั่งนี้นะ
สังฆทานพร้อมทั้งของบริวาร
นี่ก็เหมือนกัน
ทั้งหลายเหล่านี
อ๋อพระนาคา
พระนาคา
้
ธิบดี
ธิบดีบารมีพระไสย
แด่พระสงฆ์
256
2566ครับ
ขอพระสงฆ์จงรับ สังฆทานพร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโย
เป็นเหรียญเป็นในชุดนะครับ
ชน์ และความสุข
แต่บูชาเหรียญองค์ใหญ่ก็คือได้ชุดนี้ไปนำครับ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้พี่น้องเบิ่งนี่
และขออุทิ
นี่จะพา
ขนาด
ศ
ไปเบิ่งข้างบนก็คือนี่ตัวอย่างข้างล่างครับ
ส่วนบุญกุศลนี
มีหลายนิ้ว้ค่ะขนาดหน้าตัก
สนใจ
ไป
อัน
หลายนิ้ว
ให้แด่
นี้เป็นองค์3 นิ้วครับ
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
3 นิ้ว อันนี้ 5 นิ้วครับ
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล
มีโอกาสมาก้ราบนมัสการหลวงพ่อพระไสยก็
ว ขอให้มีความสุข
พี่น้องก็มา
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
บูชาได้ครับตามศรัทธานะครับ
ตลอดกาลนานเทอ ญ
ไปไปข้างๆได้ปะ
สาธ
ไปอีกไหม
ุยกสังฆทานขึ้นประเคนคุณโยม
เรา นี่พาพี่น้องไปเบิ่งทั้งวิว อ๋อถ่าย ดูภาพตัวอย่างครับ เมื่อกี้
ตรวจน้ำรับพรพร้อมกันสู่ผู้สู่คนเด้อตั้งใจคนโยมแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและบุพบุคคลรวมถึงผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณทั้งหลาย ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะ
ค่ะ เนาะ อันนี้ก็สำหรับอันคลิปอันเที่ยววัดหลวงพ่อพระไสยเฮาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง
อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุกปา
อย่างไรก็ ขอฝากช่อง Tipp Thailand ให้พี่น้องได้ติดตามในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย